สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม YULGANG GLOBAL นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ ป้ายประกาศเจียงหูนะครับหรือการล่าโจรนะครับบอกเลยว่า ถ้าเราล่าโจรเนี่ยเอาจริงๆนะของเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทียบเท่ากันแล้วเนี่ยผมว่าแม่งได้มากกว่าบอสอีกนะแต่มันก็มีของบางอย่างที่มัน drop ที่บอส ยังไงมันก็หนีไม่พ้นอยู่ดียังไงเราก็ต้องล่าบอสแต่ว่าโจรเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเกิดว่าเราเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไหนก็แล้วแต่ที่แบบ ไม่ค่อยมีคนอ่ะคุณจะแบบฟาร์มได้ตัวอ้วนมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประกาศเจียงหูเนี่ยหรือการล่าโจรเนี่ยมันมี map ไหนแล้วมันมีวิธีดูยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมโยกังนะครับก็ฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ ที่สำคัญนะครับผมทาง RICHMAN SHOP เนี่ย ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับสนใจเติมเงินเกมไหนก็กดลิงก์กันใต้ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กิจกรรมเนี่ยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะขึ้นอยู่ไหมเพราะว่ามันรีกิจกรรมแล้วนะครับ มันจะอยู่ในกิจกรรมจำกัดนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับผม ศิษย์เอกอ้วยหมิงเนี่ยแหละนะครับผมกิจกรรมนี้แหละถ้าคุณอยู่โซนเอเชียคุณฟังดีๆนะเพราะว่าเอเชียกับ EU เนี่ยมันไม่เหมือนกันอันนี้คือเอเชียนะครับที่ผมเล่นอยู่กิจกรรมเนี่ยมันจะมาเริ่มตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 5 ทุ่ม จำไว้นะครับ 10 โมงถึง 5 ทุ่มคุณสามารถตีได้ตลอดตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 ทุ่มแต่ คุณจะต้องเดินหาจนกว่าจะเจอมันจะมีวิธีสังเกตยังไงแมปไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเข้ามาที่ทดสอบครับแล้วก็เลื่อนลงมา อันล่างสุดเลยครับโจรใหญ่เจียงหยางนะครับผมอันนี้แหละนะครับเรียกว่า ประกาศเจียงหูหรือการล่าโจรนะครับ ล่าโจรเนี่ยวันหนึ่งอาจจะรีฟรี3ครั้งถ้าเกิดว่าคุณรีฟรี3ครั้งเสร็จคุณจะขึ้นว่า ใช้ทองคำแบบล็อกอ่ะ20นะครับในการรีครั้งต่อไปแต่ผมมารีครบแล้ว3ครั้งแต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วอ่ะจะรีหรือไม่รีก็ได้ช่างมันมันมีวิธีวิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกหมดเลยวันนี้ว่าคุณต้องวิ่งตรงไหนยังไงนะครับแต่จุดเนี่ยคุณจำมาไว้แล้ว mark ไว้ใน minimap เองนะครับผมอ่ะ เรามาดูกันตัวแรกเห็นไหมเนี่ยโจรเนี่ยมันจะมีของพวกนี้อยู่เห็นไหมแม่งมียันเศษอาวุธเทพ นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเห็นป่ะอันนี้ก็สำคัญถูกป่ะ จิตไทสูนะครับคุณต้องเอาไปใช้หรือว่าในการปลดนะครับผมดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นอยู่ใน EU นะครับหรือ NA เนี่ยที่แบบว่ามีคนฟาร์มน้อยๆอยู่เป็นเซิร์ฟใหม่ๆถ้าเกิดว่าคุณรีบเก็บเลเวลหรือรีบดันตัวขึ้นไปคุณไปฟาร์มไอ้โจรอย่างเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยนะครับคุณจะแบบ ของคุณจะ full แล้วก็แน่นมากนะครับผมแทบไม่ต้องเติมแพ็ครายวันเลยนะครับผมบอกเลยนะครับเห็นป่ะตัวเนี้ยนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเซิร์ฟที่แบบคนหนาแน่นมากคนเยอะ เวลาคุณไปล่าโจรเนี่ยของมันจะน้อยหน่อยเพราะว่า คือบางครั้งเนี่ยโจรแม่งยังไม่ทันไปขโมยของเลยนะครับแม่งมึงมาตีซะแล้วนะครับพอตีตายเสร็จปุ๊บเนี่ย ของแม่งก็หมดแล้วแม่งเหลืออยู่ชิ้นเดียว2ชิ้นนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คุณดูแล้วกันมันจะมีตัว drop ของเนี่ยของนี่มันมีแบบเยอะมากมีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่อยู่ในตัวโจรเอาง่ายๆว่าแม่งมีแทบจะทุกอย่างอ่ะ เห็นปะ เนี่ย คือมันมีเยอะมากนะครับโจรเนี่ยมันมีหลายตัวแต่ในหน้าประกาศเนี่ยเวลาเรารีครั้งหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ4ตัวเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆมันมีตั้งแต่ผมลองไปตีตั้งแต่เลเวลมันจะมีตั้งแต่เลเวล60จนถึงเลเวล109ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวว่าจะมีตีให้ดูด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูนี่ก่อน map ที่มันจะมีที่ผมเคยไปเจอนะเอาอย่างนี้แล้วกัน map ที่ผมเคยไปเดินเจอมันมี map ไหนบ้างนะครับเรามาดูใน map ก่อนก่อนที่จะไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับกดแผนที่โลกครับ ดูที่เมาส์ผมเลยนะครับแผนที่แรกเลยนะครับอันที่ผมไปบ่อยๆนะครับก็ที่นี่เลยนะครับที่ราบเพลิง นะครับผมพอที่ราบเพลิงเนี่ยต่อมาก็จะเป็นภูเขาร้อยลี้นะครับแล้วก็จะมีปาจินแล้งนะครับผมแล้วก็มีด่านสามมารแล้วก็จะมีด่านต้นหลัวหรือเปล่าวะใช่ด่านต้นหลัวจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแต่อีกอันนึงเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับเนี่ยที่นี่หุบเขาเสือนะครับที่นี่ก็มีเช่นกันนะ บอกเลยว่าที่หุบเขาเสือก็มีนะครับผมเคยเดินไปเจออยู่นะครับทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ย พี่แล้วสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงวะไอตัวโจรเนี่ยมันเป็นยังไงผมจะ เปิดคลิปที่ผมไปตีให้ดูแล้วกันนะครับทั้งหมด3อันนะครับอ่ะเราไปเริ่มกันเลย นี่คืออันแรกนะครับที่ผมไปเจอที่ปราจินแรงเห็นไหมตัวโจรเนี่ยคุณจำไว้นะมันจะมีออร่าข้างใต้ นะครับนะจำดีๆนะมันจะมีออร่าข้างใต้สีม่วงจำเอาไว้ว่าประกาศเจียงหูเนี่ยมีวิธีดูก็คือออร่าสีม่วงด้านใต้เห็นไหมที่เป็นวงแหวนน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอที่มันเป็นวงแหวนสีทองวงแหวนสีขาวอะไรพวกนี้นี่ไม่ใช่นะมันจะเป็นพวกมอน quest มอนอะไรพวกนี้แหละนะครับผมนู่นนี่นั่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ตีอย่างเนี้ยผมเจอตัว109เห็นไหมเอาจริงๆนะของที่มันดีที่สุดเท่าที่ผมลองตีดูจริงๆอ่ะมันจะเป็นช่วงมอนเลเวล90นะครับพวกบอส90ถึง99นะครับก็ผมว่ามันได้ของดีกว่าไอ้บอกไอ้พวกแบบว่าไอ้ตัวโจร109นะครับ ของมันจะดีกว่านะครับเท่าที่ผมไปตีนะแต่ว่าจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณล่าเนี่ย10 โมงถึง5 ทุ่มอ่ะบอกเลยว่าคุณได้ของเยอะอื้อเยอะอื้อซ่าเลยอ่ะอื้อซ่าเลยแบบแม่งแทบได้จะแบบ ที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดู4ตัวนั้นเป็นแค่ออเดิร์ฟและน้ำย่อยนะ จริงๆแล้วโจรมันมีของ drop มากกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวผมตีเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าที่ผมตีเนี่ยมันได้อะไรมั่งเดี๋ยวผมกอไปก่อนอ่ะ โอเคตายไป1ตัวแล้วนะครับกอไปอีกครับ เดี๋ยวเราตัวนี้ตายครับปึ้ง ถ้าผมจำไม่ผิดผมเปิดขึ้นมาให้ดูนะว่าผมได้อะไรบ้างมันจะมีวิธีเช็คนะครับกดที่หน้าตัวละครของเราขึ้นมาแล้วเราดูที่ คำว่า เดี๋ยวลองกดให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยของเต็ม ผมล่าจนของเต็มเนี่ยพวกนี้ได้มาทั้งนั้นนะครับพวกนี้เนี่ยได้จากประกาศเจียงหูทั้งนั้นนะผมกดรวมก่อน นี่เห็นไหมได้ลูกแก้ว EXP นะครับนี่ดูนะลูกแก้ว EXP ลูกละ1.2 ล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมล่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะกดได้ทั้งหมด50ลูกถ้าขยันขยันเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟนี้นะผมเคยล่าได้มากสุดแค่10กว่าลูกนะครับผมแต่ว่า น้องผมอีกคนหนึ่งอะที่มันอยู่ EU อะ มันล่าจนแบบมันมีของในคลังแบบ 400-500 ชิ้นนะมันสามารถกดเนื้อในได้สบายๆ ไอหินภูเขาไฟอะเห็นป่ะที่มันหายากๆขอบทองอะแม่งมี 500-600 อันอะ คือดังนั้นเนี่ยเซิร์ฟ EU หรือเซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่ที่มันเงียบๆไม่ค่อยมีคนเนี่ยแล้วคุณรีบไปฟาร์มเนี่ยนะครับมันจะรวยมากคุณดูนะเนี่ยตรงประวัติอ่ะคุณสามารถเปิดดูได้เห็นไหมว่าเมื่อกี้ที่คุณตีมัน drop อะไรมาบ้างเห็นไหมเนี่ย นะครับ มันจะมีเวลาบอกอยู่เห็นไหมผมตีตัวนั้นได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างคุณดูมันของดีทั้งนั้นนะครับ มันของดีทั้งนั้นของที่แบบบางทีแบบมันมาให้คุณกดรายวันมันมาให้คุณกดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเราไปดู map ต่อไปที่ผมเจอแล้วตีให้ดูเห็นไหม มันจะมีออร่าอยู่ข้างใต้คุณจำไว้เลยม่วงๆแดงๆมีแค่นี้นะครับผมแล้วตัวโจรมันก็จะหน้าซ้ำๆกันนะครับแค่มันต่างกันตรงที่แบบเลเวลนะครับเนี่ยตีไปครับกดไปนะครับปึ้งปึ้งปึ้งนะครับ คุณทำยังไงก็ได้ฆ่าแม่งนะครับผม พอคุณฆ่ามันตายเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะ drop ของที่อยู่ในตัว คุณไม่ต้องสนใจนะว่าในประกาศของคุณจะมีมันหรือไม่มีนะครับคุณสามารถตีได้เลย นะครับคุณเจอปุ๊บคุณก็ฆ่ามันได้เลยนะครับผมไม่มีอะไรที่แบบว่าต้องมานั่ง ดูให้มันแบบว่าเยอะแยะเนี่ยมันมีประวัติเห็นไหมมันจะมีประวัติการ drop อยู่นะครับผม ประวัติการ drop มันก็จะบอกว่าในช่วงเวลาไหนคุณ drop อะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้างนะครับผมดังนั้นก็อย่าลืมนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยดูเด็สิ่งที่ผมได้เห็นไหม ตำรานะครับพวกของเนื้อในนะครับพวกแล้วก็ไอ้บุกวิญญาณนี่ก็ใช้เยอะนะครับผม เห็นไหมได้ยันแส้ม้าทองเนี่ยมันเอาไว้ล็อกออฟนะครับผม แล้วไหนจะได้พวกหิน EXP เห็นป่ะเนี่ยดูเด็หิน EXP ที่เอาไว้อัพเนื้อในนะครับคือแม่งมีของแทบจะทุกอย่างเลยครับ ผมบอกตามตรงว่ามันมีของแทบจะทุกอย่างเนี่ยผมเลื่อนให้คุณดูเนี่ยนี่คือล่าโจรทั้งนั้นนะ ต้องบอกก่อนว่า นี่คือการล่าโจรนะครับผม เราไปดูอันสุดท้ายครับนี่คืออันสุดท้าย นี่ที่ผมไปตีที่หุบเขาร้อยลี้นะครับหุบเขาร้อยลี้นะครับผมคุณก็เดินหาเลยครับมันจะมีจุดอยู่แต่ผมแนะนำว่าคุณจำเอาไว้ว่าเวลาคุณเจอโจรอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยให้คุณเนี่ยแคปแผนที่ไว้แล้วคุณก็เอาเข้าโปรแกรม Paint หรืออะไรก็ได้แล้วคุณเอาสีเอา mark ไว้เลยว่าตรงนั้นมีตรงนั้นมีตรงนั้นมีนะครับคุณทำอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาแบบ ไม่มีเวลาเล่นนะ คุณก็ไป bot ไว้ตรงนั้นก็ได้นะเปิด bot ตีโจรอย่างเดียวเอาจริงหลังๆเนี่ยเปิด bot ตีโจรเลยนะครับนี่แม่งเกิดเห็นไหมแม่งยังไม่ทันตายเลยอีกตัวนึงแม่งเกิดอะไรนะ แม่งเกิดมาต่อเลยนะครับผม เนี่ยได้ของเห็นไหมนี่ดูดิ เนี่ยผมได้ยาวิญญาณสัตว์ด้วยเห็นไหมไหนจะเป็นเนี่ยก้อนผลึกวิญญาณอีกนะครับผม ก็บอกเลยว่าของมันดีจริงๆนะ ล่าโจรต้องไป นะครับผมแบบบอกได้แค่นี้แล้วกันนะครับนี่คือวิธีการล่านะครับผมประกาศเจียงหูนะครับที่หลายคนเนี่ยอยากให้ทำให้นะครับก็ลองกดแผนที่ขึ้นมาอีกครั้งผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแมปที่มีก็คือ1ที่ราบเพลิงนะครับผม อะไรเนี่ยด่านร้อยยุทธนะครับผมแล้วก็มีหุบเขานะครับร้อยลี้นะครับแล้วก็ปาจินแล้งนะครับผมแล้วก็มีด่านสามมานนะครับแล้วก็จะมีที่ด่านต้นหลัวนะครับเท่านี้แหละที่ผมไปมาประมาณ6แมปนี้แหละนะครับก็วิ่งวิ่งวนๆไปนะครับมันก็จะมีจุดบอกอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้แมปหนึ่งอย่างเงี้ยดูที่เมาส์ผมนะอย่างแมปเนี้ยผมจะบอกคร่าวๆนะ ตรงนี้จะมีตัวหนึ่งนะครับตรงนี้1ตัวตรงนี้มี2ตัวนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี เท่าที่ผมเคยเจอนะจะมีตรงนี้อีก1ตัวครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับเนี่ยตรงข้อตรงนี้1ตัว แล้วก็ตรงนี้1ตัวนะครับผมไม่บอกให้เลยทุกแมปแล้วกันแต่ที่เหลือก็อาจจะมีขาดตกตรงไหนก็คุณก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับผม ต่อมาแมปนี้นะครับผมแมปนี้ก็จะมีตรงนี้1น่าจะเกิดแล้วไอ้ตรงคำว่า1ของผมเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดซ้อนกัน2ตัวก็มีนะ3ตัวก็มีนะครับแต่เป็นจุดแล้วกันเรียกว่าเป็นจุดนะครับอันนี้จุดนี้ก็มีนะครับผม1ตัวแล้วก็ตรงนี้มีครับ แล้วก็ตรงนี้มีตรงหัวบันไดแล้วก็จะมีตรงนี้ตรงปลายที่เดินออกมาตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีตรงทางออกตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีตรงงูนะครับผม เท่าที่ผมรู้นะแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็ผมรู้แค่นี้แหละแมปนี้นะ แล้วก็ต่อมาปาจินแล้งปาจินแล้งนี่จะมีตรงนี้ครับหน้า warp แล้วก็จะมีตรงนี้ครับตรง warp นี้นะครับแล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้1ตัว นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้1ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้1ตัว นะครับแล้วก็จะมี รู้สึกว่า ตรงเนี้ยตรงทางเดินลงมาตรงเนี้ยก็จะมีอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีอีกหนึ่งนะครับคุณจำเอาเองแล้วกันนะแล้วคุณก็ไปจุดเอาเองนะครับเดินลงมาตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าจะมีตัวหนึ่งอะผมไม่แน่ใจว่าอยู่บริเวณตรงไหนแล้วก็ตรงเนี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้เท่าที่ผมรู้นะครับ ต่อมานะครับ map นี้นะครับ map นี้มีตรงไหนบ้างจะมีอยู่ตรงนี้ครับ1ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้1ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้1ตัวแล้วก็หน้า warp 1ตัวครับแล้วก็เดินลงมาตรงนี้มี1ตัวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีตรงแถวๆตรงเนี้ยนะครับ1ตัวแล้วก็ตรงนี้ตรง warp เนี่ยตรงหน้า warp นี้เลยนะครับ1ตัวแล้วก็ ตรงนี้อีก1ตัวครับที่ผมพูดว่า1ตัวมีโอกาสเกิด3ตัวนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูอันไหนวะอันนี้ดูแล้วนะครับ map นี้แล้วกัน อันสุดท้ายก็ที่ราบเพลิงเนี่ยที่ราบเพลิงนี่แหละ อันนี้เนี่ยนะครับแม่งเกิดหลายจุดมากครับตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มี นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็มี นะครับไอ้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีโอ้มีหลายจุดเลยอ่ะไอ้ตรงนี้ก็มีตรงทางตรงนี้ก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มีครับผม มีหลายจุดอ่ะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นคร่าวๆนะครับผมก็แนะนำได้เท่านี้ยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะเติมเงินนะครับฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% จ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บง้อ Channel ครับผม